สวัสดีค่ะ ท่านผู้ติดตามเพจของป้าเต้ทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าเต้จะพามาอ่านดวงตัวอย่างอีกแล้วค่ะนะคะ ท่านผู้นี้ไม่บอกเพศมานะคะ เป็น เอฟ ซี จาก YouTube เนี่ยนะคะ เกิดวันอาทิตย์ แต่ว่าตามใบเกิดเกิดวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยสิบห้า เวลาที่เกิดก็ประมาณตีสี่ยี่สิบสี่นาที ซึ่งมันเป็นคืนของวันอาทิตย์เช้ามามันเป็นวันจันทร์นะคะ ตามตำราแล้วจะต้องดูจากวันอาทิตย์ ซึ่งจะใช้เป็นทักษะก็คือมีบริวารอยู่ที่เป็นวันอาทิตย์นั่นเองนะคะ เราไปดูกันนะคะ คำว่าบริวารนะคะ ก็คือจะมีดาวอาทิตย์เป็นบริวาร ดาวจันทร์เป็นอายุ ดาวอังคารเป็นเดช ดาวพุธเป็นสี ดาวเสาร์เป็นมูลา ดาวพฤหัสเป็นอุตสาหะ ดาวราหูเป็นมนตรี และมีดาวศุกร์เป็นกาลกินีนะคะ ป้าเต้เคยพูดบ่อยครั้งแล้วว่าสำหรับคนวันอาทิตย์นั้น มีเรื่องที่รู้สึกหนักอกหนักใจหรือว่าจุดด้อยกว่าคนอื่นเขาก็อยู่ตรงของความรักนี่แหละนะคะ ส่วนใหญ่แล้ว ส่วนใหญ่นะคะ ไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ มันก็อาจจะไม่ถึงว่าทุกคนนะคะ ส่วนใหญ่แล้วมักจะมีปัญหาในเรื่องของความรัก เป็นความรักที่ไม่ค่อยได้ดังใจ คำว่าไม่ได้ดังใจก็เช่น รักเขาแล้วเขาไม่ค่อยรักเรา หรือครอบครัวมักจะมีปัญหาอยู่บ้างมักจะไม่ค่อยสมบูรณ์ แต่ส่วนที่เด่นก็คือคำพูด เพราะว่าพุธเป็นสี คำว่าสีนี่ก็คือความสะดวกสบาย ความเจริญรุ่งเรือง ความง่าย หรือสิ่งที่เป็นมงคลนั่นเองนะคะ เมื่อผูกดวงวางลัคนาออกมาแล้วนะคะ จะมีลัคนาอยู่ที่ราศีพิจิก มีตำราหรือว่ามีหลายท่านบอกว่าคนราศีพิจิกนี่อ่านยากนะคะ ทีนี้การอ่านก็คือเราให้อ่านไปตามดาวนั่นนะคะ เราไม่ต้องไปกังวล ดาวอะไรมาอยู่ตรงไหนเราก็อ่านไปตามนั้น การที่เป็นคนราศีพิจิกมีดาวอังคารเป็นตนุลักษ์หรือเป็นเจ้าเรือนเป็นลัคนานะคะ ก็จะทำให้คนที่ราศีพิจิกเมื่อมีดาวอังคารกุมลักษ์แบบนี้ดาวอังคารก็จะบ่งบอกว่าความกล้าความแข็งความขยัน เมื่อมากุมลัคนาก็จะบ่งบอกว่าทำให้เจ้าชะตาคำว่ากล้าก็คือไม่หวั่นเกรงไม่กลัวเกรงใครนั่นเองนะคะ แล้วก็ลักษณะเด่นของดาวอังคารก็คือจะเป็นคนที่โกรธง่ายหายไว มีความแอคทีฟมีความขยันอยู่ในตัวสูงมากนั่นเองนะคะ เมื่อเวลาโกรธนี้จะโกรธเหมือนพายุบุกแคมนะคะ ก็แปลว่ามูทูรู้นั่นเองทำอะไรมักจะเอาแต่ใจตัวเองนะคะ ความโกรธนี้มักจะแสดงออกแบบน่ากลัว ดังนั้นเวลาที่อยู่ใกล้คนที่มีดาวอังคารกุมลัคนาเนี่ยเขาบอกว่าเวลาที่ เขาโกรธก็ให้เขาแสดงออกไปก่อนนะคะ ก็คือ เมื่อโกรธเมื่อโมโหอะไรแล้วก็ให้เขาแสดงออกไปก่อนแล้วก็ เมื่อหายโมโหแล้วเขาจะกลายเป็นคนมีเหตุผลขึ้นมาเอง แล้วก็จะใจดี แล้วก็จะทำความดีตอบแทนในขณะที่ตัวเองได้ทำสิ่งที่ร้ายๆไปเมื่อสักครู่อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็การที่มีดาวพุธมากุมลัคนาทำให้เป็นคน ค่อนข้างจะชอบพูดชอบเจรจานะคะ แต่ว่าคำพูดของเขาเมื่ออยู่ร่วมกับดาวอังคารนั้น มักจะติดไปในทางเสียงออกไปในทางแข็งๆตรงไปตรงมานะคะ เป็นคนพูดจาแบบว่า ไม่ถึงขนาดว่าอ่อนหวานนะคะ แม้ว่าจะมีดาวศุกร์มากุมอยู่ด้วยก็ตามนะคะ การที่ดาวพุธเป็นสีแล้วก็เป็นเจ้าเรือนลาภะเป็นเจ้าเรือนมรณะเมื่อมากุมลัคนาแถมดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนอลิด้วยอลิแปลว่าอุปสรรคแปลว่าศัตรูแปลว่า โรคภัยไข้เจ็บเมื่อมากุมลัคนาจึงบ่งบอกว่าเจ้าชะตาดวงนี้มักจะเป็นคนขี้โรคมักจะมีโรคภัยไข้เจ็บประจำตัวหรือมักจะมีอุปสรรคศัตรูที่แสดงออกว่าฉันเป็นศัตรูกับเธอนะหรือมักจะมีอุปสรรคที่คอยตามติดเจ้าชะตาอยู่เสมอทำอะไรแล้วไม่ค่อยจะราบรื่นนั่นเองแต่อย่างไรก็ตามเมื่อมีดาวกุมลัคนาอย่างนี้ก็แปลว่าเจ้าชะตาดวงนี้ค่อนข้างที่จะมีวาสนาอยู่ในเกณฑ์ดีการที่มีดาวศุกร์มากุมลัคนานี้ก็จะบ่งบอกว่านอกจากจะเป็นคนขี้โมโหแล้วยังคนคนขี้ใจน้อยน้อยใจง่ายนั่นเองนะคะแล้วก็ อีกอย่างการที่ดาวศุกร์มากุมลัคนาศุกร์นี้บ่งบอกถึงทายกิเลสทายสมบัติให้ทายศุกร์ใช่ไหมคะทายพุธเนี่ยก็คือเจรจาอ่อนหวานให้ทายพุธเห็นไหมคะว่าเมื่อเขาอยู่ร่วมกันอย่างนี้นะคะก็แปลว่าถึงแม้เจ้าชะตาจะ มีดาวอังคารกุมยังไงเวลา ร่วมรักยังไงนะคะเวลาที่เขาพูดจาอะไรบางครั้งที่อาจจะเสียงแข็งว่าจาแข็งไปมั่งแต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะอยู่ในเหตุผลอยู่ในเกณฑ์ที่ดีดาวศุกร์บ่งบอกถึงเป็นคนที่โรแมนติกเป็นคนที่ชอบความสะดวกสบายชอบความฟุ้งเฟ้อนะคะดังนั้นเจ้าชะตาดวงนี้จึงเป็นคนที่เรียกได้ว่ามีความโรแมนติกประจำตัวอยู่สูงซึ่งจะใกล้เคียงกับดาว ดวงที่เราดูเมื่อวานน่ะนะคะ คนนั้นเขาเกิดราศีเมษแต่คนนี้เกิดราศี พิจิกนะคะ คนราศีพิจิกเมื่อเป็นธาตุน้ำทำให้เป็นคนที่ค่อนข้างจะปรับตัวได้ง่าย เวลาโกรธเวลาโมโหนะคะ จะไม่ร้อนหวือหวาแบบราศีเมษแต่ว่าจะร้อนค่อยๆร้อนเหมือนน้ำร้อนเหมือนกบโดนน้ำ น้ำร้อนต้มเนี่ยนะคะ จะกว่าจะรู้ตัวก็คือกระโดดหนีไม่ทันแล้วประมาณอย่างนั้นนะคะ เวลาที่เขาร้อนค่อยๆคุกรุ่นขึ้นมา พอขาดผึงออกมาเมื่อไหร่ก็ต้มกบทันทีอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ การที่เป็นคนเกิดวันอาทิตย์มีดาวพุธดังนั้นเจ้าชะตามากุมลัคนาดาวพุธมากุมลัคนานะคะ ดังนั้นเจ้าชะตาดวงนี้ให้ไปเจรจาเรื่องอะไรจึงมักจะประสบความสำเร็จได้ง่ายนั่นเองนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้าง เอ่อ เป็นคนที่มีวาจาตรงไปตรงมาก็จริงแต่ว่าเมื่อเจรจาธุรกิจการค้าใดๆค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จได้ง่าย แล้วการที่เจ้าชะตาเป็นคนที่เกิดวัน อาทิตย์มีดาวศุกร์เป็นกาลีดาวศุกร์เมื่อมากุมลัคนาอย่างนี้ก็แปลว่ามีส่งผลให้เจ้าชะตาเดือดร้อนอยู่บ้างในเรื่องของความรักนะคะ ก็คือคนรักมักจะตามติดมักจะด้วยความที่ว่าเจ้าชะตาเป็นผู้มีเสน่ห์นะคะ คนที่ดาวศุกร์กุมลัคนาส่วนใหญ่แล้ว มักจะเป็นคนที่มีหน้าตาดีมีเสน่ห์อยู่ในตัวเองสูงนั่นเองนะคะ จึงมีเพศหญิงเพศตรงข้ามค่อนข้างจะมาติดพันเยอะ เจ้าชะตาดวงนี้ถือว่าค่อนข้างจะมีเสน่ห์สูงและถือว่าเป็นคนเจ้าชู้อยู่เหมือนกัน เพราะว่ามีศุกร์กับดาวอังคารอยู่ร่วมราศีนี้ก็ถือว่าเป็นคนที่ มีเสน่ห์มากๆคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นการที่มีเสน่ห์สูงบางครั้งก็เรียกได้ว่ามันเป็นพิษเป็นภัยให้กับตัวเองได้เหมือนกันนะคะ ก็คือไม่รู้จะเลือกใครหรือบางทีก็กลายเป็นความเจ้าชู้ไปก็มีนะคะ การที่มีดาวพฤหัสเป็น เจ้าเรือนกระดุมพระ กระดุมพระแปลว่าทรัพย์สินเงินทอง แล้วก็ดาวพฤหัสทางทักษาเป็นอุตสาหะ อุตสาหะแปลว่าความเพียรความพยายามหรืองาน ดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนปุตตะ ปุตตะแปลว่าชื่อเสียงแปลว่าบุตร เมื่อมาอยู่ที่การเงินแปลว่าเจ้าชะตาดวงนี้มีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงดีมีเครดิตดีไปที่ไหนก็มีคนให้ความเชื่อถือเครดิตก็แปลว่าความเชื่อถือหรือการไว้วางใจจากคนอื่นนั่นเอง เมื่อสมัยเด็กๆนะคะ ก็แปลว่าเจ้าชะตาดวงนี้จะเป็นคนที่ขยันหมั่นเพียรในการเรียนนะคะ ลุ่มหลงในวิชาดูจากตรงไหนลุ่มหลงก็ดูจากดาวราหูที่ไปอยู่ที่ร่วมกับดาวพฤหัส ดาวพฤหัสกับดาวราหูเขาเรียกว่าคู่โลกธรรมนะคะ อยู่ร่วมกันก็แปลว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะเอาใจใส่ในเรื่องของวิชาการ ทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับความละเอียดถี่ถ้วนในเรื่องของการตรวจสอบ เอกสารหลักฐานอะไรต่างๆ ให้ทำงานเกี่ยวข้องกับ สืบสวนสอบสวน หรือเกี่ยวกับเรื่องของวิชาการต่างๆ หรือการตรวจ อะไรให้ละเอียดถี่ถ้วนนะคะ ก็เรียกได้ว่าเหมาะกับเจ้าชะตาเป็นอย่างสูง ประกอบกับมีดาวอาทิตย์มาร่วมด้วยทำให้เจ้าชะตาดวงนี้ค่อนข้างจะ เน้นหนักไปในเรื่องของวิชาการ ถ้าทำงานราชการดีไหม อันนี้ก็ถือว่าดีนะคะ เพราะว่าในทักษา เป็นบริวาร ในนวางได้ตำแหน่งราชาโชค เมื่อราชาโชคมาอยู่การเงินก็แปลว่าเจ้าชะตาดวงนี้โอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำงานจึงมีอยู่สูงนั่นเอง และเรื่องของการเงินก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีฐานะดี คนหนึ่งทีเดียว แม้ว่าเจ้าชะตาดวงนี้จะมีดาวราหูมาอยู่ที่เรือนการเงิน ราหูอยู่ที่ไหนจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอยู่ที่เรือนนั้น หรือเขาเรียกว่าราหูล้วงทรัพย์ แปลว่าเจ้าชะตาเป็นคนหาเงินเก่ง ดังนั้นก็เรียกได้ว่าเมื่อเป็นคนหาเงินเก่งก็อาจจะใช้เงินเก่ง ใช้ในด้านไหน ใช้ในด้านที่ว่าเจ้าชะตามีดาวศุกร์กุมรักก็เป็นคนฟุ้งเฟ้อซะหน่อยนะคะ ดังนั้นก็บำเรอบำรุงความสุขความ ง่ายให้กับตัวเองนะคะ ก็เรียกว่าอะไรที่ สร้างความสะดวกสบายเจ้าชะตาก็จะใช้เงินในเรื่องนั้นนั่นเอง แต่อย่างไรก็ตามก็ไม่ต้องห่วง เพราะว่าเขาเป็นคนหาเงินเก่งอยู่แล้วนั่นเองนะคะ สหัชชะคือดาวเสาร์ ดาวเสาร์ไปอยู่ที่ปัตตานิ สหัชชะแปลว่าเพื่อน แปลว่าผู้ติดต่อ หรือแปลว่าพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน เมื่อไปอยู่ปัตตานีก็แปลว่าอาจจะมีพี่น้องที่เป็นเพศตรงข้ามซะส่วนใหญ่นั่นเอง หรือคนที่มาเป็นคู่กับเจ้าชะตานั้นมักจะเป็นเพื่อนหรือเป็นคนที่ร่วมอยู่ในโรงเรียนอยู่ในสถาบันเดียวกันมาก่อน หรือติดต่อกัน หรือเป็นเพื่อนกันมาก่อน หรือได้ติดต่อกันทางโซเชียลทางอินเทอร์เน็ต ดาวเสาร์เมื่อเล็งลัคนาอย่างนี้นะคะ ทำให้เจ้าชะตามีเกณฑ์ว่าจะทะเลาะกับคู่ได้ง่าย เพราะว่าเสาร์กับอังคารเมื่อเล็งกันก็แปลว่าแตกหักนั่นเองนะคะ ดาวอังคารเป็นอริด้วย ดังนั้นเจ้าชะตาจึงมีเกณฑ์อยู่สูงมากที่กับคู่มีเกณฑ์จะทะเลาะกันได้ง่าย เมื่อทะเลาะกันก็อาจจะถึงขั้นลงไม้ลงมืออย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ดาวเสาร์ในนวางได้ตำแหน่งกลางๆ แต่ในราศีจักรได้ตำแหน่งมหาจักรก็แปลว่าเจ้าชะตาดวงนี้จะมีคู่ที่ค่อนข้างจะมีฐานะดีหรือมีวาสนาอยู่ในเกณฑ์ดี ดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนคู่เมื่อมากุมลัคนาจึงมีโอกาสสูงที่จะได้คู่ที่คอยตามติดคอยหึงคอยหวงเจ้าชะตา ดังนั้น การที่มีคนรักมากเกินไป หรือมีคนเอาใจใส่มากเกินไปมันก็ไม่พอดีนะคะบางครั้งก็เรียกว่าเออ มันความไม่พอดีทำให้เจ้าชะตาดวงนี้ก็เลยมีปัญหาในเรื่องของความรักรักที่มากเกินนะคะอะไรที่เกินไปนั่นเองนะคะทีนี้มาดูกันที่พันธุพันธุคือดาวราหูดาวราหูในนวางได้ตำแหน่ง อุดนะคะในราศีจักรได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขนะคะก็แปลว่าเจ้าชะตาดวงนี้มีโอกาสที่จะมีพี่น้องมีคุณพ่อคุณแม่ที่มีฐานะการเงินอยู่ในเกณฑ์ดีนั่นเองก็เรียกว่ามีพื้นเพมีวาสนาอยู่ในเกณฑ์ดีนั่นเองนะคะปุตตะแปลว่าลูก เมื่อมีลูกก็เรียกได้ว่าเจ้าชะตาจะมีดวงที่ส่งเสริมในเรื่องถ้ามีลูกแล้วจะส่งเสริมเรื่องฐานะการเงินทำให้มีฐานะการเงินดีขึ้นเรียกว่าดวงแบบนี้จึงสมควรจะมีลูกนั่นเองนะคะจะเป็นดวงที่ส่งเสริมให้มีลูก ที่ดีนั่นเองค่ะดาวพฤหัสเป็นได้ตำแหน่งเกษตรในราศีจักรและในนวางได้ตำแหน่งมหาจักร นะคะก็แปลว่าได้ดาวที่มีคุณภาพนอกจากมีลูกที่ดีเจ้าชะตายังเอาใจใส่ในเรื่องของการเรียนดาวพฤหัสเป็นดาวที่บ่งบอกถึงว่าเป็นตัวแทนของความดีเป็นตัวแทนของคำว่าสุขุมรอบคอบเป็นตัวแทนของคำว่าใฝ่เรียนใฝ่รู้เป็นตัวแทนของคำว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมื่อไปอยู่ที่การเงินจึงแน่ใจมั่นใจได้ว่าเจ้าชะตาดวงนี้มีฐานะการเงินอยู่ในเกณฑ์ดีอย่างแน่นอนนะคะ อลิ โรคภัยไข้เจ็บอุปสรรคป้าเต้พูดถึงไปแล้วคู่พูดถึงไปแล้วมรณะมรณะความเจ็บป่วยความสูญเสียความเสียหายทางไกลเมื่อมาอยู่ที่ตนุรักษ์ก็แปลว่าเจ้าชะตามีโอกาสที่จะเจ็บป่วยในเรื่องของอวัยวะเพศอวัยวะสืบพันธุ์ท้องน้อยนะคะก็อยู่ในบริเวณนี้เขาเรียกว่าส่วนนุ่งกางเกงในนั่นเองนะคะก็คืออาจจะมีปัญหาเรื่อง อยู่ในส่วนนี้ถ้าเป็นผู้ชายก็ต่อมลูกหมากถ้าเป็นผู้หญิงก็ประเภทเกี่ยวกับ มดลูกรังไข่อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ ต่อมามาพูดถึงเรื่องเรือนสุภะสุภะแปลว่าความสุขความสำเร็จความสุขของเจ้าชะตาเจ้าเรือนคือดาวจันทร์ดาวจันทร์ไปอยู่กัมมะนะคะ ดังนั้นเจ้าชะตาดวงนี้เกิดวันอาทิตย์มีดาวจันทร์เป็นอายุดาวจันทร์ได้ตำแหน่งอะไรในนวางดาวจันทร์ได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขนะคะก็แปลว่าเจ้าชะตาดวงนี้ก็มีเกณฑ์ว่าจะสุขภาพดีนั่นเองนะคะมีเกณฑ์สูงวัยขึ้นมาก็จะถือว่าถึงแม้จะมีโรคประจำตัวอะไรอยู่บ้างก็ถือว่าเป็นผู้มีอายุยืนเมื่อความสุขไปอยู่ที่การทำงานนะคะก็แปลว่าเจ้าชะตาจะทำงานเกี่ยวกับด้านการบริการบริการคำว่าบริการนี่ไม่จำเป็นต้องเป็น คน ให้บริการเช่นร้านอาหารหมอนวดอะไรอย่างเงี้ยพอเรามาดูจากดาวพฤหัสเมื่อได้ตำแหน่งใหญ่อย่างเงี้ยก็แปลว่าเจ้าชะตาอาจจะอยู่ในส่วนที่ให้บริการข้อมูลคนอื่นให้บริการเกี่ยวกับในเรื่องของเอ่อ ดูแลคนอื่นเช่นประกันภัยแพทย์พยาบาลอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรืออยู่ในส่วนที่ต้องให้บริการข้อมูลแก่คนอื่นนั่นเองนะคะเมื่อความสุขไปอยู่การงานการงานไปอยู่ที่กระดุมพระก็แปลว่าเจ้าชะตามีโอกาสสูงจะขึ้นอยู่ในระดับเป็นหัวหน้าคนแล้วก็มีความสุขในการทำงานแล้วก็เมื่อทำงานแล้วจะทำให้เจ้าชะตามีฐานะร่ำรวยขึ้นนะคะก็แปลว่ามีโอกาสสูงที่จะได้เป็นเจ้าคนนายคนมีโอกาสได้เป็นในระดับหัวหน้านั่นเองเพราะว่าดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งดีดวงแบบนี้เมื่อดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งดีแบบนี้ก็แปลว่าเจ้าชะตาหนึ่งเมื่อดาวอาทิตย์เป็นบริวารก็จะมีโอกาสมีลูกน้องที่ดีนะคะก็สามารถจะเป็นเจ้าของธุรกิจได้ทำงานก็อยู่ในองค์กรใหญ่ๆเพราะว่าดาวอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสกับดาวราหูนั่นเองนะคะ ลาภะก็คือดาวพุธเมื่อมีดาวมฤตยูไปอยู่ดาวมฤตยูอยู่เรือนไหนหงุดหงิดที่เรือนนั้นก็แปลว่าเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภก็แปลว่ามีโอกาสหนึ่งมีโอกาสได้ทรัพย์ได้มรดกมาสองก็จะหงุดหงิดในเรื่องของโชคลาภหงุดหงิดในเรื่องของ ลาภผลหงุดหงิดในสิ่งที่จะได้มาง่ายๆนั่นเองนะคะก็แปลว่าได้มามักจะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือได้ทรัพย์สมบัติมาก็มักจะทำให้เจ้าชะตารู้สึกว่ามันได้ไม่เต็มที่แต่อย่างไรก็ตามลาภะไปอยู่ที่ตนุลักษ์ก็แปลว่าโชคลาภลักเจ้าชะตามีโอกาสสูงที่จะเป็นผู้มีเซนส์ดีถ้าจะซื้อหวยซื้อเบอร์ก็แปลว่า มักจะมีเซนส์มาก่อนนั่นเองนะคะมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภได้ง่ายๆนั่นเองอันนี้ก็คือพื้นดวงนะคะทีนี้เราไปดูกันที่ดาวจรปีนี้เจ้าชะตาถือว่าอายุย่างห้าสิบเอ็ดปีตกปูมดาวเสาร์เป็นบริวารดาวเสาร์เดิมเป็นมูลาเมื่อเป็นบริวารตอนนี้ดาวเสาร์ย้ายไปอยู่ที่ราศีกุมซึ่งเป็นพันธุเสาร์เดิมเคยอยู่ปัตตานีไปอยู่ที่พันธุก็แปลว่าเจ้าชะตามีโอกาสที่จะได้สมาชิกในบ้านเพิ่มขึ้นมีสมาชิกมีคนมาขอร่วมอยู่ ร่วมบ้านมีคนมา ร่วมกับที่อยู่ที่อาศัยอยู่ในบ้านเดียวกันหรือมีโอกาสสูงที่จะได้อยู่กับคู่หรือผูกพันกับคู่นั่นเองนะคะถ้า สมาชิกที่มาอยู่ในบ้านหรือมีโอกาสสูงที่เจ้าชะตาจะเกิดการขยับขยายในเรื่องบ้านเรือนที่อยู่ที่อาศัยก็คือได้ซ่อมได้แซมนั่นเองเพราะว่าตอนนี้ดาวราหูไปอยู่ที่อลิอลิแปลว่าอุปสรรคปัญหาแปลว่าการซ่อมแซมหรือมีเกณฑ์ที่จะ ขยับขยาย ในเรื่องของการศึกษาของบุตรหลานบริวาร อย่างนี้เป็นต้นกำลังหาที่เรียนที่ศึกษาให้บุตรหลานบริวาร อย่างนี้เป็นต้นหรือ เมื่อดาวพฤหัสกับดาวราหูอยู่ที่ราศีเมษร่วมราศีกันอย่างนี้นะคะ ก็แปลว่ามีโอกาสสูงที่จะเกิดคดีความ มีโอกาสสูงที่จะเป็นถ้อย ความเกิดขึ้นหรือถ้าเกิดว่าในเรื่องของการทำงานของเจ้าชะตาก็มีโอกาสที่จะโดนตรวจสอบโดนสอบสวน อย่างนี้เป็นต้นหรือเขาเรียกว่ามีโอกาสที่เจ้าชะตาจะ ได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับคำว่าคดีความเจ้าถ้อยหมอความต่างๆนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่ามีเรื่องอย่างนี้อยู่โอกาสที่จะ เสียเปรียบมีไหมถือว่าปีนี้เจ้าชะตามีโอกาสที่จะเสียเปรียบ ดวงปีนี้ถือว่าดวงเป็นปีที่ดวงตกเพราะว่าดาวพฤหัสเป็นอายุจรก็แปลว่าเจ้าชะตาจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพนั่นเองนะคะถ้ามีปัญหาเรื่องสุขภาพก็ไม่ต้องห่วงนะคะปีนี้ก็ถือว่าได้พบได้เจอคุณหมอที่ เอ่อเป็นผู้มีฝีมือดีนั่นเองนะคะเพราะว่าดาวราหูกับดาวพฤหัสมาจากเรือนที่ดีแต่ก็ถือว่ามีอุปสรรคอยู่นั่นเองตอนนี้ดาวอังคารของเจ้าชะตานะคะจรไปอยู่ที่กัมมะไปเล็งกับดาวเสาร์อยู่ที่พันธุก็แปลว่าเจ้าชะตามีโอกาสที่จะมีอุปสรรคเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานให้ระมัดระวังมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นหรือให้ระมัดระวังว่าจะทะเลาะกับเพื่อนในที่ทำงานได้ง่ายๆนะคะมีปากมีเสียงเสียงกับเพื่อนตั้งแต่เมื่อไหร่เหรอตั้งแต่วันที่สามสิบมิถุนาถึงวันที่สิบแปดเดือนสิงหานะคะช่วงนี้ต้องระมัดระวังอุบัติเหตุเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้าง เกี่ยวกับแข้งขาเกี่ยวกับการใช้รถยนต์เกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินแพ้อาหารท้องเสียอะไรต่างๆเนื่องจากว่าดาวอังคารได้ย้ายไปอยู่ที่ราศีสิงห์ซึ่งมีดาวจันทร์ตั้งรับรออยู่นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ มีโอกาสได้กินอาหารฟรีได้กินของฟรีอยู่บ่อยๆแต่ในขณะที่เกิดการเลี้ยงสังสรรค์ขึ้นก็อาจจะมีท้องเสียอะไรเกิดขึ้นนั่นเองนะคะซึ่งเจ้าชะตาควรระมัดระวังอุบัติเหตุ บ้างนะคะเพราะว่าเดิมเจ้าชะตาก็มีดาวอังคารกับดาวเสาร์เล็งกันคนที่เสาร์กับอังคารทับกันเล็งกันก็แปลว่าในดวงชะตามีโอกาสสูงที่จะเกิด อุบัติเหตุแข้งขาหักหรือได้มีโอกาสผ่าตัดนะคะเกิดแต่เกิดหักเกิดขึ้นในร่างกายมีโอกาสสูงที่จะได้ผ่าตัดอย่างน้อยๆก็เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเรื่องของคำว่า ส่วนท้องแล้วก็ส่วนของคำว่าต่อมทอนซิลในบริเวณลำคออย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ก็คือมันเล็งกันอยู่นั่นเอง เมื่อไหร่ก็ตามที่ดาวเสาร์กับดาวอังคารจรมาเล็งกันอีกครั้ง จึงระมัดระวัง ดวงช่วงนี้ก็แก้เคล็ดแก้ดวงด้วยการซ่อมบ้านเรือนที่อยู่ที่อาศัยซ่อมรถอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ จะช่วยบรรเทาเบาบาง ไปทำฟันอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ เป็นการแก้เคล็ดแก้ดวงกันอีก ช่วงไหนที่ต้องระมัดระวังอีกก็คือหลังจากเดือนตุลาไปแล้วนะคะ ช่วงเดือนพฤศจิกาเมื่อดาวอังคารมาเล็ง กับดาวเสาร์ก็ให้ระมัดระวังอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เมื่อดาวอังคารจรมาเจอดาวอาทิตย์อีกนะคะ ก็อาทิตย์ผิดกับอังคาร พุธอันธพาลวิวาทกับราหู ศุกร์กับเสาร์เป็นเสี้ยนศัตรู จันทร์กับครูเป็นอริต่อกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็ท่องกันแบบนี้นะคะ เอ่อ เมื่อไหร่ก็ตามเมื่อดาวอังคารแต่ด้วยคำว่าดาวอังคารในนวางได้ตำแหน่งนิดนิดนี่แปลว่าอ่อนดังนั้นเจ้าชะตาจึงถือว่าเมื่อมีอุบัติเหตุอาจจะไม่เยอะนะคะ อาจจะเล็กน้อย ด้วยเจ้าชะตาก็ปกติก็เป็นคนที่เขาเรียกว่า ถ้า ถ้าเป็นประเภททหารตำรวจก็เป็นประเภททหารตำรวจที่คอยอยู่ในเรื่องของเอกสารมากกว่าที่จะออกรบนั่นเองนะคะ ก็ถือว่าไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่ แต่ยุยงส่งเสริมเก่งนะคะ <laughs> ค่ะ ค่ะ สำหรับดวงนี้ป้าเต้ก็ขอดูให้เป็นตัวอย่างเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าสนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์แอด Facebook ป้าเต้มาได้เลยนะคะป้าเต้ดูดวงไม่แพงนะคะ ราคากันเองนะคะ ไม่ถึงห้าร้อยบาทนะคะ อยู่ในระดับกลางๆนะคะ ก็คือเอ่อถือว่าเป็นการสนับสนุนป้าเต้อีกทางหนึ่งนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ป้าเต้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่คอยติดตามป้าเต้อยู่ทุกคลิปทุกวันเลยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านสวัสดีค่ะ